มูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ พัฒนาการศึกษาไทยเพื่อปวงชนและแผ่นดินเกิด โครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
แต่ทำไมผมบอกว่าทารกเรียนภาษามาตั้งแต่กำเนิด ไม่มีหลักสูตรใดที่จะสอนภาษาอังกฤษเด็กได้ประสบความสำเร็จมากที่สุด และไม่มีหลักสูตรใดที่ดีที่สุด ไม่มีหลักสูตรใดที่เลวร้ายที่สุด หลักสูตรที่ดีที่สุดคือหลักสูตรที่ยืดหยุ่นที่สุดนั่นเอง
วันนี้มาอบรมหลักสูตร เทคนิคการจัดกิจกรรม การสอนวิชาภาษาอังกฤษในระดับประถมศึกษาค่ะ วิทยากรท่านสอนได้ดีมากค่ะ อาจารย์เฉลิมพลค่ะ ท่านสามารถให้เทคนิคแล้วก็ภาษานะคะ ให้ทางแก่อาจารย์ที่มาอบรมเนี่ยค่ะนำไปปรับใช้ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของต่างประเทศมากขึ้น ซึ่งสามารถจะพัฒนา ในการเรียนการสอนและภาษาอังกฤษได้มากขึ้นค่ะ การศึกษาไทยในปัจจุบันนะคะ ยังไม่ทัดเทียมเท่าอาเซียนค่ะ แล้วก็ภาษาอังกฤษการสื่อสารก็ยังไม่ค่อยได้ค่ะ ในอนาคตคิดว่าจะพยายามทำให้ภาษาอังกฤษสื่อสารได้มากกว่านี้ค่ะ ให้ทัดเทียมเท่าอาเซียนค่ะ
วันนี้ผมมาอบรมหลักสูตร กิจกรรมการพัฒนาทักษะ การสอนภาษาอังกฤษนะครับของระดับประถมศึกษา ครูควรจะได้พัฒนาหรือส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับการอบรมนะครับให้ให้มากขึ้นแล้วก็อย่าให้ครูเนี่ยต้องไปอยู่กับเรื่องของเอกสารมากนักซึ่งพอบันทึกมากๆรายงานมากๆครูไม่มีเวลาที่จะเตรียมการสอนทบทวนการสอนและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ให้ต้องสอนมากเกินไปสอนหลายระดับชั้นเนี่ยมันจะมีปัญหามากในเรื่องของการเตรียมควรจะดูแลเรื่องนี้ให้มากขึ้นอุดมการณ์ที่ผมต้องการก็คือให้เด็กสามารถจดจำและใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องไม่ว่าเขาจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศเนี่ยเพราะภาษาไทยก็เป็นภาษาเอกลักษณ์ของเราประทับใจเรื่องของผู้ร่วมอบรมด้วยนะครับทุกคนค่อนข้างเปิดทัศนคติแล้วก็รวมทั้งอาจารย์ผู้อบรมด้วยนะครับวิทยากรท่านก็เก่งมากคือช่วยละลายพฤติกรรมแล้วก็สอนอย่างง่ายๆเพื่อให้เข้าใจ มากขึ้น แล้วก็สามารถนำไปพัฒนาและต่อยอดได้เลย ผมก็อยากขอบคุณนะครับมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์นะครับที่ช่วยเปิดโอกาสให้ครูนะครับได้มีการพัฒนานะครับ สามารถนำไปบูรณาการหรือเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนใช้ได้หมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ทางมูลนิธิเนี่ยให้โอกาสนี้กับครูนะครับ ก็จะทำให้พื้นฐานของประเทศหรือเด็กๆของเราเนี่ยก็จะเจริญเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
จากความสำเร็จของการจัดโครงการ ด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ แก่ครู อาจารย์ ในการนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาต่อประเทศชาติ และตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน